สวัสดีครับ ผมไอซ์ปฏิภาณวัฒน์ สินอยู่ วันนี้ผมก็จะมาให้วิธีคิดบวกนะครับ โอเค วิธีคิดบวกครับ เป็นยังไง วิธีแรก วิธีแรก วิธีที่หนึ่ง ให้คุณมองทุกสิ่งในทางที่ดี ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิต ขอแค่คุณเปลี่ยนความหมายมัน เปลี่ยนความหมายมันเป็นสิ่งที่ดี เชื่อและเปลี่ยนมัน ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นที่คุณเผชิญอยู่ อาจจะทำให้คุณท้อใจ ขอให้มันเปลี่ยนเป็นสิ่งดี เปลี่ยนและมองหาข้อดีจากบทเรียนนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มองหาข้อดีของมัน ข้อสอง ตั้งใจนั่งสมาธิ โอเค ขอแค่คุณนั่งสมาธิ คุณสามารถมองโลกในแง่ดีขึ้นได้ คุณจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมาย เกี่ยวกับการนั่งสมาธิ มองโลกในแง่ดี มาปรับใช้กับการนั่งสมาธินะครับ คุณนั่งสมาธิมันจะทำให้สมองคุณจูนกับพลังอะไรบางอย่าง ซึ่งเหมือนที่อาจารย์บัณฑิตบอกครับ พลังจักรวาล ขอแค่คุณนั่งสมาธิ คุณสามารถมองโลกในแง่ดีได้นะครับ และผมเองก็ใช้นะ ใช้กับการเป็นประธานนักเรียนครับ ก่อนที่ออกจะไปพูดทุกครั้ง ผมก็จะสูดลมหายใจและทำสมาธิก่อนทุกครั้ง มันสามารถให้ผมมองสิ่งดีๆจากเหตุการณ์นั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นคนฟังว่าคนหน้าตายิ้มหรือไม่ยิ้มครับ คุณสามารถไปปรับใช้นะครับ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสาม มองหาแต่ข้อดีในตัวของคนอื่น คุณสามารถเอาปากกากับกระดาษมาเขียนข้อดีของคนที่คุณอยู่รอบข้าง แล้วคุณก็มองหาข้อดีจากเขาครับ โอเคครับ สามข้อวันนี้ไปลองใช้ดูครับ ผมไอ้ปฏิภาณสิทธิ์อยู่ ลาทุกคนครับ บายครับ